แมงวันมาจักติด
จะไปติดตัวใดล่ะปู่
ติดตัวมันสิออก
ติดตัวมันสิออก โอ้
รู้จักบ่ล่ะตัวมันสิออก
บ่รู้แล้วปู่
จังไดก็บ่หลุด จังไดมันก็บ่หลุดดอกติดแล้ว
ครับผม
สิไปติด 19 วัน
สาธุ สาธุ สา
เออ อ่ะ
สาธุ สาธุปู่
เออ แต่งขันมา ขันนิมนต์ปู่ตาปู่ชีพระขาว พร้อมกับปู่บุญคุ้มปู่คุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าท้อง มื้อนี้อาสักการะบูชาเป็นมื้อขันวันนี้วันที่เบิกบุญได้ อีนางหล่าขอเบิกบุญเพื่อเอฟซีทั่วโลก ขอเบิกบุญเพื่อ ใช้บุญองค์ปู่ชีพระขาวพร้อมปู่ตาปู่อนันตนาคราชทุกโกฏนาคราชทุกหมู่เหล่า เออ ขอเพิ่งพาบารมี เออ อันได้บุญผู้ข้าเคยสะสมบุญมา ขอได้โปรดประทานพรลูกด้วย
สาธุ สาธุปู่
เออ เทพไทยเทวา รุกขเทวดาเจ้า ชุมนุมกันเลย จะเปิดโชคเปิดลาภในวันนี้ ให้สำหรับอีนางหล่าที่เป็นแม่ครูเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เออ ผ่านชื่อผ่านเสียงไปด้วยบุญบารมีเก่า เคยเฮ็ดสร้างสะสมบุญมา เออ นะ ขอปู่แล้วว่าสั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยดลบันดาลเนรมิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงเกิดขึ้นในวันนี้ว่าสั่น บ่ขอหยังบักพอขอเบิกทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองเมืองบาดาล เออ ให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างท้าวเวสสุวรรณ พร้อมกับแดนนรกกำลังจะสร้างเร็วๆ นี้ พร้อมศาลาการเปรียญ แล้วก็ฮั้วอ้อมวัดอีนางหล่าว่ามันใช้งบหลายได้จ้ะ งบหน่อยบ่ได้พอเบิกแล้วว่าจ้ะ เบิกเงินจัก 500 ล้านแล้วพอว่าจ้ะ สมควรพิจารณาอยู่ได้เนาะ
ใส่งบหลายแหละปู่
ว้าย 500 ล้านพุ้นน่ะ
ครับ เบิ่งแล้ว ลูกหลานทั่วประเทศทั่วโลกซอยกันนี่ปู่ ค่อยสิเสร็จค่อยสิแล้ว
พอไปตรวจตาเบิ่งแล้ว เมื่อวานไปตรวจตาเบิ่ง ไปอาละวาดเทื่อนึงแล้ว ไปอาละวาด
ครับ
เรื่องตัวเบา ใครจะมือเบาอยู่จังเนาะ
แรง
เอาจังคือแล้วจากเบิ่งหลาย มื้ออื่นจังเบิ่ง เออ บ่ยากบ่ช้าหรอก เออ อยากชมบารมีอีพ่อตามาคือพ่องามแท้ ถือว่าพ่อในเรือ
โอ้ มื้ออื่นได้ไปแท้แน่นอนบ่ปู่
เบาอีกว่า เรื่องตัวเบาอีก เรือเขาถือว่าภาพอีก
<laughs>
เอ้า บ่เป็นหยังหรอก บ่คือพอเฮ็ดตัวเบาๆ
จ้า
ไม่เป็นไร แอบแฝงอยู่แล้วมั้งน่ะ ถามว่าคือได้ไปรำแม่น้ำโขง ไป บ่ไปจังได๋ สัญญาสาบานกันแล้วได้ บ่ไปได้สิ กับเจ้าแม่สองนางเขายังรอคอยอยู่นะลูกนะ เออ อยากเบิ่งอีนางหลาลำบ่ค่ะ มาคือผู้งามแท้บ่ ง่วงเบิ่งเลยเหรอ พอเบิ่งแล้วบ่งามจักเทื่อ เฮ็ดเอิดเปิดว่ามันพาสังกัดใจ กินข้าวแซ่บคือสิพอว่าผู้หายไป แต่ย้อนพ่อนั่นล่ะให้กินน้ำบักพร้าว ยังเถียงพ่ออยู่ พุ่งไงหงอนอีพ่อว่าแม่นเด้อ อย่ามาโทษพ่อได้ พ่อกินพ่อกับอิ่มพ่อเนาะ กับของผู้หายเองเนาะ ช่วยไม่ได้ พุงใหญ่เนาะ พุงใหญ่น่ะ พกเงินพกทองมาพอ บ่รู้จักถุงเงินถุงทองเด้อ ด้วยบารมีเก่าเนาะ ครับ เรื่องรางวัลบ่ต้องสงสัย เนาะ ว่าใครเป็นใคร
พกมาแจกลูกแจกหลานเนาะพ่อเนาะ
วันนี้จะแจกถึงวันนี้ต้องแจก เดี๋ยวรับขันก่อน ก่อนจะไปน้ำมาหลัง
อยากจะลืมยิ้มเด้อปู่เด้อ
หมายว่าจะลืมตั้งแต่ขึ้นบันได อันนี้เขาที่นั่งหนักหน่อย อ้าว เอาสักการะบูชา อ้าว รับขันให้เราแล้วลูกเด้อ อ้าว บ่เป็นหยัง สิได้โชคอยู่ เอานั่งอยู่ก็ได้ ก็ได้ อยู่ซื่อๆ แล้วดีเอง ของอีนางหนักเนาะ สิได้โชค อ้าว คือสิได้โชคไง บ่ซื้อเลข
มีคนให้บ่ปู่
สิมีโชคไงจ้ะป่ะ หาเขาค่ะ
ขายเหี่ยจ้ะปู่
อ้าว เอื้อขายเหี่ยว่าไปดังมาก
ไปมื้อนี้แล้วปู่
กำลังมานิมนต์ปู่ไป
ไปสวยๆ เออ ว้าย เฮ็ดมาแต่น้อยจนเฒ่า สิเฮ็ดหยังนะ แต่ว่ามันลำบากพอบ่เฮ็ด จังได๋พ่อสิเฮ็ดเป็นตัวเลย เนาะ ครับ ก็พ่อจะทำบาปด้วย ร้อยหน้าร้อยหลัง
จ้า
ถึงมาชวนพ่อไปดำนาเสียใจ บ่ได้ผล
ผล
บ่ได้ผลดอก ควายคือโพมึง เขาตื่นพอไปบ่ได้ดอก รับรองว่าช่วงนั้นบ่ได้เฮ็ดนาแท้แน่นอน
ควายแล่นนั่นล่ะปู่
ควายบ่มีแล้วปู่ มีแต่รถเหล็ก
จักมันควายคือคนแล้วสิเกลียดสิโต ควายเหล็กบ่
ครับ
เอาพวกมึงใส่ควายเหล็กบ่
แม่น
ครับ
เอามันมีเหล็กอยู่ที่ควาย เพราะมันมีแต่กระดูกแม่ควาย บาดใจแท้
สมัยใหม่เหรอพ่อ
เขาใช้ควายหรือบอก
จ้า
โอ้ ว่ามันใช้ควายมันก็แล่นหนีพ่อเหมือนเนาะ สมัยเก่าใช้ควายเด้อ ขาดไถมา ไถฮุกหน้า
จ้า
ดำไฮ่ดำนา โอ้ สมัยเก่าจังมันทุกข์มันยากเนาะลูกเนาะ
จ้า
อันนี้สมัยใหม่ เอาเหล็กมาไถนาบาด บ่แม่นเอาควายเด้อ เอาเหล็กเนาะ
จ้า
อันนี้อีร่างขาเหี่ยนสิได้โชคได้ลาภ ได้นำช้างเฉยกันนะ ช้างเฉยได้พอได้เลย
จ้า
ช้างเฉยได้เลยเด้อ
จ้า
เออ อีร่างขาเหี่ยนสิได้รางวัลใจเย็น
จ้า
หาของขายบาท
อันนู้นจะ
แม่นยังอีหยังของเขา โอ้ อยากมาเว้าแล้วอีร่างขาเงา
เปล่า
อีนางงามขาเงา ผู้จบผู้งามเนาะ มาฟ้อนนำ อรชรอ่อนแอนเลย สวยงามเนาะ ร่ายรำสวยงามมาก อีนางขายาวพ่อจะมีรางวัลให้นะ
สาธุ
สาธุ สาธุ
นางรำหลายๆ คนหาผู้เอาเขางามก็หมู่เนาะ พ่อก็ให้ ขี้ไร้ขาเหี่ยนๆ สิให้อยู่ พอจะเว้าบ่ดีแล้วพอบ่ล้างถ้วยให้หรือว่าซั่น บ่มันเป็นจังได๋ มื้อนี้เป็นอยากให้อีนางขาเงา
สาธุ ให้เลย
เอาจังคือ เอาจังคือ ช่วงนี้เป็นหนี้ไว้
จ้า
ให้ติ๊บได้อีนางขาเงา 19 บาท
19 บาทแม่นบ่ปู่
ให้ 19 บาท โอเคบ่ลูก
โอเคปู่
น่าเห็นบ่ น่าเห็นบ่
นางขายาวมีแฮงไถนาแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่ล่ะคนเฮาน่ะ คือเว้าให้ฟังเรื่องอื่น
ครับ
มันมีของดีมันจังไร
ครับผม
ขี้ร้ายแล้วมันก็บ่ได้รางวัลดอกเด้อ โปรดแง่งกระจกเบิ่งตัวเองนะเด้อ เป็นหยังพอคือบ่ให้ คือเรียกผู้ให้ มันก็ผิดกันโลก ผู้งามกับคนขี้ร้าย แม่นว่าไปแจกติ๊บ เออ เห็นสาวถือเนาะ ผู้งามๆ มันน่ะ เขาก็อยากให้ผู้งามละ
ครับผม
มานั่งไก่ คนขี้ร้ายปากบาดเพ้อเวอร์ คือยังยืมผู้ใด แม่นบ่
ครับผม
ว่ามันกินข้าวบ่แซ่บ
ปู่ก็ให้คือเก่านั่นล่ะ
หนีจากบ้านจากเฮือนไปก็หวังว่าสิได้พ้อคนงามนั่นล่ะ
ครับ
เออ แต่นั่งอยู่บ้านก็หน้าบานเพ้อเวอร์อยู่นำผู้ฮ้ายว่าซั่น หนีไปห้องอาหารยังไปพ้อคนผู้ฮ้ายอยู่ ก็คือไปกินหัวมันหยังล่ะ แม่นบ่
ครับผม
ก้มหน้าก้มตากินอยู่บ้านสิบ่ดี ก็จะพ้อคนงามก็คืออีนางหลาขาเงา
ครับผม
คักแน่เนาะ จังได้ติ๊บ 19 บาท นางหลา
สาธุ สาธุ
คนเฮาบ่คือกันนี่
ครับผม
คนคือกันแต่บ่คือกันก็ยังว่า
ครับ
มาเปิดกันค่ะ
ปู่ของลูกปู่
เออ ของอีนางปัทมาบดี โอ้ ไม่หอดบดีของ แล้วปัทมากับเงาแล้วพอปัทมาว่าดื้อ เออนะมาคารวะพ่อนะลูกเนาะเออ มากราบมาไหว้มาขอคารวะเออ ขอพรจากอีพ่อขอโชคขอลาภขอโชคขอมาถามมาอีนางปัทมาได้แล้ว
ได้แล้วบ่พ่อ
โชคแล้วหมานแล้วสิได้มาร่ำหลายบาท
จ้าพ่อ
สิไปนำบ่มื้ออื่นน่ะ
ไปตัวพ่อ
จะวิ่งเด้อ พอบ่เป่าเอาเด้อ คักเลยเนาะ
โอ้ย ลูกยังอยากไปนำ
เดี๋ยวพ่อจะไป
เป่าติปู่ เป่าติ
บ่เป่าเอา บ่เป่าเอา หาวิ่งน่ะ บ่เป่าเอานะ
ครับ
เนาะ
ครับ
เตรียมตัวนะ ปัทมากับบักไทยล่ะพ่อ เตรียมตัวนะ
จ้า
พ่อของบักหลาครับ
เออ เอามา เออ บ่ได้ยินเสียงโดนเลย จักไปเฮ็ดหยังอยู่
ครับ ปู่ ลูกไปดำนาก็ได้ปู่
เออ ไปครับ ไปขายงานได้ 19 บาทแล้วล่ะ มื้อแลงพ้อกัน
จ้า
เนาะลูกเนาะ โอเค โอเค
มื้อแลงลูกก็สิได้ไปหาซื้อชุดตัวพ่อ
ไปหาซื้อชุดเขียว มีบ่ชุดเขียวน่ะ
บ่ทันมีแล้วพ่อ
ได้ใช้ชุดเขียวไป
จ้า ขอบคุณจากพ่อนี่ละไปซื้อ
อ่ะ เดี๋ยวพ่อจะให้ติ๊บ พ่อจะให้ติ๊บ เออ หาบักชาบาพอมา เอาอะไรน้ำกัน ไปน้ำกันลูกเด้อ
ครับพ่อ
ใช้ชุดขาวไปก็ได้ดอก ผู้หญิงบ่ต้องเขียวดอก
ครับ
เออ ไปจะอื้อน้ำปลาธรรมะคือเขียวนะ พ่อก็สิใช้ชุดขาวเลยล่ะ
ครับ ติดตามพ่อไปครับ
ใช้ชุดขาวไปมันจังคือเนาะ
ครับ
เจอกัน ที่ริมฝั่งโขง
ไปจักโมงละพ่อมื้ออื่น
มื้ออื่นบอกไปจัก 6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
6 โมงเช้า 9 นาฬิกา มื้ออื่น 6 โมงเช้า 9 นาฬิกา
โอ้ 9.00 ติปู่
6 กับ 9 เนาะ
ครับ 6 กับ 9
มาเปิดกันเขาผู้ใดบ้าง
จ้าปู่
มาทางไหน
มาทางนี้จ้า
เออ ของอีนางนกกระเจี๊ยบ อีนางนกไง อีนางนกไง อีนางนกน้อย อ่ะ แต่มาร่ำสักการะบูชาถึงสถานที่ขอพรจากองค์ปู่นะลูกเนาะ ถามว่าอีนางนกน้อยคือมีสุขมือ พอสิให้อยู่ ได้ละหรือลูก ได้ละหรือ นั่นล่ะ ไปต่อท่าตาวาสนาเจ้าของ 19 บาทคือเก่าแล้วเด้อ ไม่เปลี่ยนแปลง หาลูกให้หลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ได้นำกันนะลูก ก็สิปวดผายหวังปวดผายหวัง
สาธุปู่
อ้าว หมดยัง
แตงโมค่ะ
ของอีนางแตงโมลูกโตเวอร์เนาะ ถามว่าอีนางแตงโมได้แล้ว พ่อขืนได้บ่ บ่ได้เด้อ อย่าไปหาขืนเด้อแตงโมเอ้ย
จ้าปู่
บ่แม่นแนวร้าย อย่าเฮ็ดเด้อ ได้แล้ว ได้แล้ว
จ้า
สบายใจได้
จ้า
นอนอยู่ก็ได้ เขียนเลขเล่นอยู่ก็ได้เด้อ
สาธุ สาธุ
ได้แท้แน่นอนเด้อ เด้อ เอาข้อยืมเป็นประกันเด้อ ข้อยืมนั่งแตงโมบ่ถือ
ครับผม
เสียงอีแตงโมเป็นผู้ตัดหัว คักแน่เนาะอีพ่อ
ตัดหัวแล้วติปู่
โอ้ย ลงแต่ผู้ขาเนาะ ว่าทางยืมว่า อ้าว ได้อยู่
ยิ้มพ่อ
ยิ้มคารวะปู่ครับ
อันนี้ของยืมบ่ เดี๋ยวดูก่อนยืม ครับ ยืมแต่มีโชคไหม ได้ ยืมก็ได้ พ่อยืม
สาธุ สาธุปู่
ป้าโธ่ ยืมว่ามันของค่อยๆ ก่อน
สาธุ
ร้อยชื่อไว้เราได้
ร้อยแต่ติปู่ แม่นมันบ่ตัวที่ซื้อไว้ปู่
ก็บ่บอกคน
ครับ
อยากเข้ามาสองได้หลาย คักแน่เนาะ ยืมเนาะ ได้หลาย
สาธุ
ทำไก่ก็คือได้ว่าบ่คือ ร้อยชื่อ
ปู่เอาความลับมาเปิดแล้ว
เออ แต่อีนั่งแตงโมหกหลัง
เฮ็ดงานให้ปู่อยู่ดอก เมื่อคืนจนฮอด 6 ทุ่ม ตี 1
เออ ได้
ครับผม
ได้ ได้รับไป
สาธุปู่
เออ สมนอนดึกเนาะ
ครับ ครับ
เออ มื้ออื่นน่ะเฮ็ดถึงยากกว่ามื้อ
ครับ สาธุ
เตรียมตัวเว้า
ครับ พร้อมที่สิเป็นสะพานบุญครับปู่ ครับผม
เว้าแต่บ้านคือฮอดหนองคาย มื้ออื่นน่ะ รับรองว่าบ่ได้เช่าเว้าแน่
สาธุ สาธุปู่
เออ ยืม เออ ยืมได้อยู่ดอก ยืมได้
สาธุ สาธุ
ใจยืม
ครับ
เห็นพ่อทักว่าบ่ได้ เออ ใจลอยว่า คือแค่อำไว้เนาะ
สาธุปู่
อันนี้เอฟซีของแตงโมร่วมแรงร่วมใจสร้างบุญไปด้วยกัน หลายชื่อเสียงเรียงนามมาลูกเนาะ มาให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ทุกผู้ทุกคนเด้อลูกเด้อ เฮงเฮงรวยรวย
สาธุปู่
สาธุ สาธุ
ครับ เอฟซีร่วมถวายครับผม
อันนี้เอฟซี ทั้งตกทั้งหล่นทั้งเก็บมา
ครับผม
หลายผู้หลายคน หล่นก็บ่เป็นหยังหรอก มื้ออื่นเขียนใหม่ก็ได้
ครับ
เขาว่าให้เช่าเขียนง่ายนี่
ครับผม
จะได้เขียนตลอดไป
สาธุ
เพราะว่าช่วงนี้มันปึก มันต้องหัดเขียนหนังสือตลอด ยืมก็ต้องสะกดให้มันถูก เขียนหนังสือน่ะ เขียนให้มันถูกจะกลับมา
แต่ว่าปู่อ่านเก่งนี่เหรอปู่
เก่งกูนั่นแหละ ผู้เขียนเขียนมาถืกกะอ่านเก่งกูนี่ แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
เออ นั่งบัวกับนั่งวับน่ะ บ่คือกันนะ บัวผัดเอา บอใบไม้ ไม้หัน วอแหวน วับผัดวอแหวน ไม้หัน บอใบไม้ งั้นเป็นแค่ขันเรื่อง
ครับ
คันผู้ใดเขียนผิดเพราะการผิดเด้อ
เอฟซีว่าเป่าให้เพิ่นให้พรเพิ่นเด้อปู่เด้อ
เดี๋ยวสิเป่าอยู่แต่ข้าเว้าอยู่
ครับ
เว้าก็บ่สิเป่าได้จังได๋เด้อ เออ ข้าปรึกษาหารือกันเรื่องเรียนหนังสือเด้อ
ครับ
เพราะว่ามีแต่ผู้ปึกๆ ครับ มาหาพ่อนี่ต้องเขียนหนังสือให้มันเก่ง
ครับผม
ยืมนี่ก็หัดเขียน แตงโมก็หัดเขียน
ครับ
บักเขียนอีกแค่ปึกคัก
ครับ
ว่ามันไกลเคลียร์หาจะอีนางกองกอย
ครับผม
อีนางมาท่าขาแรกก็โตแล้วแล้ว โอ้ อ่านก็บ่ออก ต้องหัดเขียนใหม่หมดทุกคน เขียนหนังสือบ่เก่งจักคน เรียนสำคัญตรงนี้ล่ะเด้อ
ครับผม
บ่ได้หนีไปไสดอก เฝ้าอยู่นี่ล่ะ ไปไสล่ะยืม สิไปขึ้นต้นไม้ว่ะ <laughs> ฮะ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนะลูกเด้อ สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา วันนี้เป็นวันรับโชครับชัย เออ ขอให้ลูกหลานบ้านเมืองทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวย เอาเป่าให้ก็เด้อบัด
ครับ
เฮงรวยอย่างเดียว เฮงรวย
สาธุ สาธุปู่ สาธุ
ได้แล้วเนาะ เหลือขัน
โอเค
เออ เว้าฮอดเที่ยงเนาะ มื้อนี้เนาะ จ้ะ บ่ต้องเช่าเว้า คนสิบ่เข้าใจ
ครับผม
ลูกหลานสิว่าเด้อ โตไหน พ่อสิเว้าฮอดเที่ยง
ไปกองสลาก
งานไปกองสลากบ่ได้ไปงานเด้อล่ะ บ่ได้เหมารถผู้ใดไป รถเจ้าของเนาะ เขามาเคลียร์เองบ่
ครับ
เคลียร์เอง สัญญากันบ่นี่
ครับปู่
สัญญาจักบาท
คิดกัน
70 บาทปู่
สัญญา 70 บาท
ครับ
บ่เอา
บ่เอาติปู่
สัญญาให้มันถืกเด้อนะ สัญญากับคน
90 บ่ปู่
เออ จังถืกใครเด้อ เขาว่า 90 ยังว่า 70 ว่าไม่มีร่างสมพร เบิ่นไปกระทั่งบ่แม่น ไม่มีร่างสมพรหัวหลัง มาละตาชื่อตาท่านไปทางไหนบ่มีร่างสมพรก็ได้ เออ อันนี้บักเสียอีก ถามว่าถึงมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน มีได้อยู่ดอก
ครับ
สัญญาอยู่ใต้ต้นบักขาม
สัญญาอยู่ใต้ต้นบักขาม
เข้าใจ
ครับ
90 แล้วปู่
ได้อยู่ดอก ก็เว้าอยู่นี่
ไห
บ่ได้เงิน
ไหอยู่ใต้ต้นมะขามเนาะปู่ ไหสัญญาใจ
ก็สัญญาใจก็บอกแล้วนะ
ครับผม สาธุ สาธุ
โชค โชค หมานหมาน เฮงเฮง ได้หลายบ่เขาได้หลาย เขาซื้อหลาย เขาซื้อหน่อย เขาให้หน่อยนะ
ครับ
อันนี้ของอีนางก่อนมาตรวจดูสิว่ามันผ่าน ผ่าน ได้ก็พอได้ ได้หลายก็พอได้ เป็นหยังคือได้หลาย คือหลาย แล้วได้หลาย ทั้งถืกโตถืกพอ สำหรับอีนางกองกอยได้เลย ไปเอามาแล้วใช่ไหม 17 19 19 17 17 19 แล้วก็ 19 17 ได้ 17 19 แต่การไปออก 18 แม่เนาะ พ่อว่อแพ้แว่ พ่อว่อหน้าแพ้แว่หลัง 17 ไอ้พ่อว่า 17 กับ 19 18 แล้วพ่อ บังไว้เท่านั้น 18 บ่อยากให้บังก็พากันเอาตัวเนาะ บ่มีไผว่าเลยล่ะ เออ อยากเลี้ยงก็เลี้ยงขึ้นมาจาก 17 ฮอด 19 เนาะ 17 18 แล้วก็ 19 เข้าใจ เฉลย วันนี้เป๊ะ
เป๊ะเลยบ่ปู่
เป๊ะด้วยจังสิถืก คันบ่เป๊ะเขาว่าบ่ถืกนะ อีนางกองกอยคืออะไรล่ะ
โค้งสุดท้ายเลย
อีนางหล่าพ่อคืออะไรล่ะ
ลูกคือเพิ่นได้ล่ะพ่อ
บ่ได้แล้ว บ่ทันถืก เขาจะบอกเนาะ
พ่อมาบอกโค้งสุดท้าย
เออ มันก็อย่างนี้แหละ มันค่อยจะได้ทั่วถึง
ครับ
บักชายหล่าพ่อก็ไปเอา 18 ด้วยนะลูกนะ
ครับ
มันเปิดกลางทาง ถามพ่อแม่น่ะแม่ว่าท่าน ถ้าพ่อเว้นไว้ 17 กับ 19 ว่า ถ้าออกมากูว่าแล้ว ก็คือว่าแล้วเนาะ
จ้าพ่อ
โอ้ กูเหงาเลยบัดนี้ 18 น้ำมะพร้าวหวานหวานมา สงสัยสิได้รางวัลใหญ่ลูกหลานเนาะ
สาธุ สาธุ สาธุ
น้ำมะพร้าวหวานหวานหวานอีหลี
น้ำมะพร้าวติปู่ โอ้ย สาธุ สาธุปู่
จังใดกับบักพร้าวสวนเก่านั่นล่ะ
จังใดกับบักพร้าวสวนเก่าแม่นบ่ปู่
บักพร้าวสวนเก่า เก่าถือคือเก่านั่นล่ะ เนาะ
จ้า
ครับ
เพราะว่ามีหลายรางวัล มีหลายรางวัล เออ มื้อนี้อีนางปัทมาก็มาเนาะ
ครับ
เออ มาเฮ็ดบุญนำกัน มาร่วมบุญนำกัน ถามว่ามื้ออื่นเขาสิอังอังนะ วันที่ 17 อังเนาะ วันที่ 17 เนาะ
ครับผม
เออ มาเฮ็ดบัตรคิวคือเก่าล่ะ บัตรคิว 17 ไปเรียงคิวเขาคือได้
ค่ะพ่อ
ครับผม
เออ เพราะว่าเบิกทรัพย์เนาะ ปาดโธ่ มาหลายเท่าไหร่
หลายมันบ่ปู่
หลายค่ะ มันคือเอาไหวบ่ล่ะ
ยิ้มจะได้ดำนาบ่น้อ
บ่ต้องดำ
บ่ต้องดำมันบ่ปู่
บ่ต้องดำ
ปู่ขอนะ ลูกจะได้ไม่ต้องขายปลาทู
เออ บักชายหล่าพ่อก็มาช่วยแล้ว
ครับ
มาช่วยเฮ็ดน้ำบาตร ป้าคนหลายอยู่เด้ 17 น่ะ คนหลายหลาย
เฮ็ดน้ำบัตรเท่าใดปู่
17 วันที่ 17
ผู้ใดเป็นผู้แจกปู่มัน
ต้องแจกช่วยกัน
แจกช่วยกันแม่นบ่ปู่
หลายคนแหม
โอ้ สาธุ
อีนางปัทมาก็ถือได้แจก อีนางราชาขาแหละ
ครับผม
พิมพ์ทันอยู่ดอก
สาธุ สาธุปู่
พิมพ์แล้วใช่ไหม พิมพ์แล้วใช่ไหม 17 พิมพ์แล้วใช่ไหม
จ้ะ
พิมพ์แล้วแม่นบ่ปู่
พิมพ์แล้ว พิมพ์แล้ว เออ อีนางราชาพิมพ์ทัน ไผบอกฝันบ่ได้ ต้องพิมพ์ให้ได้
แม่นอันที่นางถุงผ้าพิมพ์มาบ่
พิมพ์ให้ได้ พิมพ์ให้ได้ ให้อีนางราชาเป็นผู้พิมพ์ งานนี่รับผิดชอบ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ ไม่ผ่าน สิให้อีนางราชาเป็นผู้พิมพ์คนเดียว
ให้น้องนัชชาเป็นคนพิมพ์คนเดียว
บ่พิมพ์บ่ได้ มือหน้าที่ต้องพิมพ์นามบัตรด่วน ด่วน ให้มันทันมื้อนี้ คันบ่ทันพอตรวจตา ไม่ทันไม่ได้นะ ไม่ได้รางวัลนะ เออ พิมพ์โตใดพอ นามบัตร 19
19 แม่นบ่ปู่
เออ เห็นบ่ ให้มันทัน
มื้อนี้บ่ปิ้นแม่นบ่ปู่
พิมพ์วันนี้ให้มันทัน
นักหน่อยเอามัน
ทั้งทันมาถือบ่ทันเด้อ วันที่ 17
ครับผม
ต้องพิมพ์ให้มันทันเด้อลูกเด้อ
สาธุ สาธุปู่
เนี่ยเห็นบ่ ไปเกิดน้ำบัตร
ครับปู่
อีนางปัทมากับบักไทยล่ะก็ไปเกิดช่วยกันเด้อ
ครับผม
ให้อีนางราชาเป็นผู้พิมพ์ พิมพ์ให้มันทัน พิมพ์จักใบพอ พิมพ์ไปเลย จักใบก็พิมพ์ไปเลย พิมพ์ไปเรื่อยๆ เด้อ
แจกทั่วประเทศเล่นบ่ปู่
แต่ขันตัวบ่ฮู้จักจำนวนคนดอกเด้อ เพราะว่าคนมาหลาย
คนหลายๆ
พิมพ์ไปเรื่อยๆ นะลูกนะ
ครับผม
ไม่กำหนด พ่อไม่กำหนดเนาะ
ครับ
พิมพ์ 19 19 แล้วก็ 19 พิมพ์เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ
พ่อ
ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ต้องตกใจ นางปัทมา
จ้าพ่อ สา
พ่อให้รางวัลอยู่แล้ว
เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง
ขายปลาทูก็ลำบาก ขายของกันยาก บ่จักฝนตก
จ้าพ่อ
บ่จักขาดทุนเนาะลูกเนาะ
ลำบากปู่ พ่อค้าแม่ขายลำบากครับ ครับ
อยากมาซอยงานปู่กะมาบ่ได้ล่ะพ่อเอ้ย
ยากนำหาอยู่หากิน ยากนำหนี้นำสิน ผู้ใดก็ได้
ครับ ครับ
อ่ะ คันยากหลายพากันเรียงคิวมาเอา ถ้ามื้ออื่นวันที่ 17
เอฟซีทั่วโลก ทั่วโลกทั่วประเทศก็ขอพึ่งบารมีปู่
บัตรคิว 17 เรียงคิวมา เขียนบัตรคิว 19 19 19 ให้มันทันบัตรคิว 17 17 17
จ้ะพ่อ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับปู่ สาธุ
มีแค่นี้ สาธุ ไม่มีอะไรมากมาย โค้งสุดท้ายไม่มี
ครับ
คือข้างโค้ง
ครับ
ตรงเลย
มื้ออื่น ได้ไปแม่น้ำโขงแน่นอนแม่นบ่ปู่
ไปกันยังว่าจองคิวค่ะ
สา
โทรเอาเรือเลย
สาธุ สาธุครับปู่
โทรเอาเรือเลย
จ้าปู่
สาธุ
เตรียมตัวใส่ชุดเขียวนะ
ครับผม
พอคันบ่ถืกบ่ไป ผู้ใดว่าบ่ถืก หึ อีนั่งล่ะว่าคันบ่ถืกบ่ไป ลองดู กับพ่อว่าใครจะได้ไปไม่ได้ไป เนาะ
จ้า
ครับ
เออ ผม คือจังไดก็ได้ไปคือเก่า คันพ่อสั่ง
ครับผม
ต้องมีรางวัลนะพ่อ สร้างศาลายังไม่เสร็จ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เนาะ
จ้า
อ่ะ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา พ่อเอาแนวติดไปนำบ่ เอาแนวติดไปนำ
เอาแนวติดไปนำติปู่งวดนี้
เอาไป เอาไป
เอาไปจักแผ่นปู่
เราก็ได้ แผ่นเดียวก็พอ
แผ่นเดียว
มันจะติด
จะไปติดตัวใดล่ะปู่
ติดตัวมันสิออก
ติดตัวมันสิออก โอ้
รู้จักบ่ล่ะตัวมันสิออก
บ่รู้แล้วปู่
จังไดก็บ่หลุด จังไดมันก็บ่หลุดดอกติดแล้ว
ครับผม
สิไปติด 19 ไว้
สาธุ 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 อ้าว ปู่ติด 19 แล้วครับเด้อ
สิไปติด 19 ไว้ พอมันสิพลาดบ่ล่ะ บ่พลาด ติดแล้วก็แล้วเท่านั้นล่ะ ผู้ใดสิลอกออกได้ก็มันลอกโลด
สาธุ สาธุ ติดให้มันอยู่เด้อปู่เด้อ
ติดให้มันอยู่นั่นล่ะ คันบ่อยู่บ่เอาไปดอก แนวติดแมงวัน
ครับผม
บางหันบ่เอาไปนำ งวดนี้เอาไปนำ
งวดนี้เอาไปนำแม่นบ่ปู่
ให้อีนางนักน้อยใส่กระเป๋าไว้เด้อลูกเด้อ เอาขันห้าไปนำบ่พอ บ่เอา เอาแต่แนวติดแมงวันไป
เอาแต่แนวติดแมงวันไป
เอาท้าวเวสสุวรรณไปนำบ่พอ เอา
เอา
เอาไปจักองค์ 19 องค์ เอาใส่กระเป๋า 19 องค์
ครับผม
กับแนวติดแมงวัน 19 พระองค์แค่นั้นเนาะ
ครับ
เข้าใจนะลูกเนาะ ให้มีโชคมีลาภ มีโชค
สาธุ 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 สาธุเด้อปู่เด้อ
รวยๆ เด้อลูกเด้อ เจริญ เจริญ
สาธุ สาธุ สาธุ
แถลงข่าว
สาธุ สาธุ